สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ น้ำลง หลังจากที่น้ำมันท่วม แล้วก็ตอนนี้น้ำลงนะครับ ก็เลยลองมาตีเบ็ดดูครับผม วันนี้เอาเบ็ดมา3หลังนะครับ เผื่อฟุกๆครับพี่น้อง เพราะน้ำมันเพิ่งลง เดี๋ยวตามดูนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมา แต่ว่าจะเอากล้องติดหมวก กล้องติดหัวถ่ายให้ดูนะครับผม ได้มาแล้ว1ตัวครับพี่น้อง ปลาตะเพียนนะครับ ปลารุ่นนี้เป็นปลารับแขก น่าจะมีเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเหยื่อกันครับผม สูตรเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนวดนะครับ ผมใช้ลำนวดกับขนมปังแล้วก็หัวอาหารปลาดุกเล็ก แล้วก็มะเดื่อนะครับ ผมใช้มะเดื่อ ตอนแรกอาจจะมาแต่เมื่อวาน ฝนตกมาไม่ได้ มันเลยก็เลยกลายเป็นหมักเหยื่อ2คืนครับ เหม็นเปรี้ยวนิดนึง ก็ดีเหมือนกันครับ จะได้รู้ว่าปลาอะไรมันจะกินสูตรนี้นะครับ เพราะปกติจะนวด คืนเดียวก็มาตก เดี๋ยวตามดูนะครับว่าปลาอะไรจะกิน เรามีเวลาครึ่งวันครับวันนี้ ตัวที่2ครับพี่น้อง กระมังครับ ตัวแรกหลังนี้กิน ตัวที่2หลังนี้กิน หลังนั้นลงทีหลังยังไม่กินครับ ปีนี้น้ำเยอะครับผม หนองกุดขาวนะครับ น้ำมาเยอะ ปลาน่าจะขึ้นมาจาก พวกปลาน้ำโขง พวกปลาชี ปลาลำน้ำชีอะไรพวกนี้ครับ น่าจะมาเยอะ ส่วนน้ำขึ้นมาวางไข่ แต่ว่ามันจะกินเบ็ดหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าเยอะแน่นอน เพราะว่าวันนั้นลงวางรอบ มันขึ้นเห็น มันขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ครับผม รอบเราที่ทำใหม่ลอยมาติดนี่ น้ำซัดมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ก็เลยลองเอาเบ็ดมาลงดู ได้ไป2ตัวละ ได้รุ่นดึงเบ็ด ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่ง <laughs> รุ่นปลาแดดเดียวครับ เดี๋ยวตามดูกันครับผม เนี่ย เล่นนี่ก็น่าจะเป็นปลาเล็กครับดึงเนี่ย เราจะลองเอาขึ้นมาดู ใช่จริงครับเนี่ย ตัวเนี้ย หลังนี้ดึงอยู่ครับนี่กี้ดึงอยู่ ไปวัดหลังนี้ก็เลยยังไม่ได้มาดึงหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อุ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว <laughs> ปลาแดดเดียวครับรุ่นนี้ ครับผม ตอนแรกก็ เช้าเช้าแรก กินติดติดกันครับ พอตกสายมา เกือบ8 โมงแล้วครับ เงียบเงียบเลย กี้ฝนลงเม็ดด้วย ไม่เป็นไรครับลุ้นต่อไปครับ เหยื่อเราก็น่าจะ พอถึงเที่ยงครับผม เบ็ดมาแค่3หลังนะครับ เวลาเราน้อย ปลาที่นี่จะมีปลา ก็มีปลาหลากหลายเหมือนกันนะครับ ปลาชะโด ปลาตรงกายเนี่ยปลาตรงกายขึ้นใกล้ๆเบ็ดนี่ครับ พวกปลาตะโกก ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยก็มีนะครับ ขึ้นมาจาก น้ำชีจากน้ำยังครับผม ปลาสวายก็ได้ครับ ปลาสวายก็มีเพราะผมเคยตกได้อยู่ ปีนี้เห็นคนเขาว่าเขาตกได้ปลาเทโพด้วย ปีที่แล้วผมก็ตกได้ลูกมันปลาเทโพ ปีนี้ไม่รู้จะได้ นี่ครับ นี่ ขึ้นใกล้ๆนี่ครับ ปลาตองกาย ลุ้นต่อครับผม ใครมีฝีมือก็มานะครับ หมายหนองกุดข้าว หลุดหรือเปล่าไม่รู้ กี้มัวแต่ดึง มัวแต่เอาปลาตัวนั้นเข้า หลังนั้นเข้า หลังนี้กิน เงียบ ไม่หลุดครับ ไม่หลุดครับ กินแล้วนอน ปลากระมังครับผม 5-6 ตัวละ ปลาแดดเดียวครับรุ่นนี้ ปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลยครับ เก็บกระมังไปก่อน กินกัน ครับ น่าจะเป็นกระมังครับผม ปลาทูพี่น้อง กินรวดเดียว2ตัวเลย ปลาทูครับปลาทู หลังเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่ กำลังเข้าดีครับผม เหยื่อหมัก2 คืนนะครับ นึกว่าจะไม่มีปลากิน ออกเปรี้ยวๆนิดนึงกินเปรี้ยวๆครับผม ลูกคอกชะโดพี่น้อง นี่ คอกชะโดครับ ไปนู่นนะ ปลากินเบ็ดพี่น้อง นี่ครับ น่าจะเป็นพวก กระมังนี่แหละครับ วัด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  ครับผมตอนนี้ก็ เวลา 10 โมงจะครึ่งแล้วครับ ปลาก็เริ่มเงียบพี่น้อง เหยื่อก็จะหมดแล้วล่ะครับ ก็พอดีแล้วครับก็เหยื่อหมด เราก็เก็บกลับ ไปพักผ่อน กินห่างตัวละ ปลาใหญ่ไม่เข้าครับ ก็มีชาวบ้านลงตะข่าย ตรงเลยหน้าเบ็ดเราไปหน่อยหนึ่ง เขาลงตะข่ายเขาก็ได้นะครับปลาใหญ่ ลงตะข่าย ทางห่าง ดูสภาพไม้ครับผม เละ เละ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  ผลงานของเรา หลังนี้เหมือนปลากินครับ ดึงเล่นเล่นหรือเปล่า ครับผมกลับมาถึงบ้านนะครับ นี่ครับผลงานของเรา2 โลกว่าครับผม ปลากระมังกับปลาตะเพียนนะครับ ช่วงเช้าปลาเล็กเข้าครับผมเซียนเบ็ดที่เขาไปลงเขาบอกว่าปลาใหญ่เข้าช่วงบ่าย พอดีเข้ามาผมก็เลยไม่ได้ปิดคลิปที่นู่นนะครับเอามาปิดคลิปที่บ้าน นะครับ ก็ โอเคอยู่ครับยังไงก็รบกวน กดติดตามกด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับผมช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่ครับผม ขอบคุณFC ทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับยินดีต้อนรับ FC ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ
โอ้เดินผ่านเดี๋ยวข้าวหิวค่ะ
ผลงานครับผมผลงาน
แล้วเดี๋ยวไปจับ แล้วเดี๋ยวไปจับขันอีก
ปลาเบ็ดเราเมื่อเช้านี้